วิธีเปลี่ยนสายเบรคเครื่องซักผ้ามันทำยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ จากนั้นผมจะเอาเครื่องเอนไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเปิดฝาหลังเครื่องออกแบบนี้แล้วครับเอาตัวเก่าเขานี้ออกนี่ แล้วก็ตัวนี้ครับเอาออกด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ครีมบีบออกเลยนะครับ บีบออกมาแบบนี้เลย ตัวนี้ของใหม่ครับเราก็จะใส่กลับเข้าไปนะครับ ส่วนใส่กลับเข้าไปตรงตัวนี้ไหมครับเนี่ยเราจะเอาสายสอดกับตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้ามาล็อกกับตัวนี้ครับเนี่ยในรูร่องเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ ดึงเข้ามาตรงนี้นี่ นี่เราก็จะได้แบบนี้แล้ว จะมีเขี้ยวพลาสติกเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยใส่ตรงร่องเดิมเขานะครับเนี่ยเขาจะมีรูล็อกเขี้ยวเขาอยู่นะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้ใส่เข้าไปตรงร่องอันเดิมเขานะครับเนี่ย ส่งเข้าไปเลยครับแบบนี้ ตัวนี้ของเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ของใหม่จะเป็นรูแบบนี้ครับ อันนี้เราต้องทำการแปลงก่อนนะครับ จะเอาตัวนี้ออกมาก่อน จากนั้นลวดที่ผมใช้ก็นี่ครับ จะเป็นไม้แขวนเสื้อแบบนี้ก็จะตัดมาแบบนี้นะครับนั้นผมก็จะทำการดัดเนี่ยเข้ารูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาสวมใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูหลังการเปลี่ยนกันแล้วนะครับผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ อ่ะนะอันนี้เขาก็ทำงานนะครับ นี้ผมจะเปิดฝาครับ เขาจะต้องเบรกนะครับ ปุ๊บปิดฝา เป็นยังไงบ้างครับกับการเปลี่ยนสายเบรคเครื่องซักผ้าของเราแบบนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆพี่อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ